แล้วมันแข็งตามตัวหมดบัดทีนี้แข็งหมดเลยค่ะ
เออ
แข็งชาแข็งไปเลย แข็ง
ก็ยังว่าอย่าเพ่งก็ยังว่า
อ๋อ
บางทีเราไปเพ่งลมมากเกินไป
อ๋อเจ้าค่ะ
มันอยู่ข้างในแล้วมันสมถะมันมากเกิน
อ๋อ เจ้าค่ะ
สมถะก็คือลมหายใจที่มันวิ่งอยู่ภายในเนี่ย
ค่ะ ๆๆ
บางทีเราเอาความรู้สึกเข้าข้างในเยอะ
ค่ะ
พอเข้าข้างในเยอะลมมันเยอะ
ค่ะ มันออกผุย
เออ
ผุย
แต่ว่ามันก็ออกอยู่แล้วปกติมันก็ออกอยู่แล้วแต่ว่าเฮาเฮาบ่สังเกตแต่ว่าตัวที่มันตึงๆนั่นคือมันแน่นย้อนเฮาไปเพ่งเขาย้อนเฮาไปกำหนดลมมากเกินไปวิธีการก็คืออย่าเอาความรู้สึกเข้าข้างใน
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เอาเข้าครึ่งหนึ่งดูความคิดเอาความรู้สึกออกข้างนอกด้วยสลับกันเวียนอยู่เหมือนแมคโครเล็มหญ้าเนี่ยเข้าใจไหมเห็นแมคโครเล็มหญ้าบ่มันเล็มจนมันลึงแล้วปากกะตะวัดไปแค่มันแค่สิ่งตาน้อยเบิ่งน้อยหนึ่งมันก็รู้แล้วว่าหญ้า
แต่ว่าทุกครั้งน่ะค่ะ
เฮ้อ
ที่ ที่ ที่ภาวนามันจะออกปาก แล้วก็
เออ
ออกตามตัวน่ะเจ้าค่ะ
ดีแล้วมันออกจั่งซั้นน่ะไผได้เห็นบาดนี้อย่าไปแก้มันปล่อยโลด
เจ้าของเห็นค่ะ ๆ
เออถ้ามันแน่นเลยให้เอาความรู้สึกออกข้างนอกแนมไปไกลๆ
ค่ะ พยายามฟัง อั่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บ่ให้โอวาทจักเทื่อที่ว่ามันออกทางปากนะค่ะ
เออ เจ้าก็ไปสังเกตเอานำตอนนั้นมันบ่สิบอกได้เบิดปานนั้นเนาะเออ
เพราะอาตอ๋อค่ะๆ แต่ว่าปากสนิทอยู่ค่ะ
มันบอกได้ไหมหมด สนิทอยู่
จ้ะ สนิทอยู่ค่ะ
เออถึงจะดากก็สนิทมันก็หม่นออกอยู่แม่เห็นบ่
<laughs> สาธุ
เออแป๊ดโลดลางเทื่อ
สาธุค่ะ สาธุ
<laughs> เออมันก็ออกได้เบิดนั่นล่ะ
อื มค่ะ
มันมีรูขุมขนอยู่ทั่วร่างกายของเราเนาะ
ค่ะ
แม้กระทั่งฝ่าตีนฝ่ามือนี่มันออกได้เบิด
อืม
ฮะมันมีอากาศธาตุแทรกซึมอยู่มันก็ผุดออกตรงนั้นตรงนี้แหละแต่ตัวที่มันแน่นมากๆเนี่ยต่อไปถ้าปล่อยให้มันแน่นนานๆแล้วมันจะมันจะวางยากมากสภาวะตัวนี้คือพอเรานิ่งปั๊บมันจะเข้าสมาธิเลยถึงแม้ไม่เข้าจนเข้าฌานลึกๆแต่มันก็จะเข้าไปแล้วตัวแข็งเป๊ะแหละ
ค่ะ
ตัวแน่นความรู้สึกตัวก็จะช้าพวกนี้
แค่ แค่ สิบ ลมเองเจ้าค่ะครูบาบัดนี้มันเริ่ม
เออแน่นเป๊ะแล้ว
จ้ะ แม่น มัน
เวลาคนเรียกนะก็จะกลัวมันเสื่อมไงนั่งอยู่จั่งซี้ย้านมันเสื่อม
มันคือไวแท้พระครูบาคะ
เออ
แค่ ห อ่า สิบ ลม สิบห้า ลม มันก็สินิ่งไปเลยนะคะ มันไวมาก
เขาก็ปรับลมให้มันเป็นตั่ว้
โอ ค่ะ
ใช้ลมหยาบหยาบ
ค่ะ
ใช้ลมหยาบหยาบอย่าไปนั่งหลับตาถ้านั่งหลับตาปั๊บมันก็สิเข้าร่องเก่า
เท่าไหร่นะ
โอ้
พันหนึ่งให้สองพัน
มัน มันไวบ่คะ
เออ
ภายในหนึ่งเดือนนะ
มันไวมากนะคะ
มันไว
ภายในยี่สิบสอง
ค่ะไวมากเลย
มันเลยหนักสมถะซะเดะ
ค่ะ
ย้านมันหนักเกินไปสมถะมันมันถามว่ามันดีบ่สำหรับคนใหม่น่ะดีแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยแล้วให้ให้มันเกิ่งกันการสิหลุดสิพ้นบ่จำเป็นต้องเอาสมถะมากเดะลมหายใจเราแค่เราชำเลืองมันก็เป็นสมถะหนุนไปแล้ว
อืม
โตเห็นความคิดโตเห็นโตสิ่งตาน้อยเบิ่งความคิดโตสิ่งตาน้อยเบิ่งลม
ค่ะ
โตเอาความรู้สึกออกข้างนอก
ค่ะ
นั่นแหละคือโตวิปัสสนาบัดนี้
ค่ะ
โตรับรู้นี่คือโตวิปัสสนาบ่จำเป็นต้องไปเข้าฌานเดะ
ค่ะที่ ค่ะ ที่แรกก็ตกใจอยู่ค่ะว่า
เออ
เอ๊ะ คือออกจั่งซี้
อย่าไปตกใจมันก็ออกเป็นเรื่องธรรมดา
บัดนี้มันเป็นมันเป็นทุกครั้ง เป็นทุกมื้อเลย ก็เลย ก็เลยปล่อยไปเลย บัดนี้ก็เลยบ่คิดหลายเนาะ
เออ อย่าไปแก้มันเดี๋ยวมันก็เซาดอก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะๆ
อืม
สาธุ ค่ะ